สวยมาก ดูต้นไม้สิคะ สวยมากเลย เหมือนอยู่ในหนังเลยอะ จะขึ้นไปเล่นเลื่อนกันบนภูเขาค่ะทุกคน ว่าสวยมาก ถ้าจะล้มลงได้ไหมเนี่ย สวยมาก ท่วมตัวเลยค่ะทุกคน โอ้ยอยากยู่หนีไปตลอดเลยอ่ะ สวยมาก very beautiful หนาวไหม หิมะจริงอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะนุ่มมากแต่ไม่เห็นนะ กินได้ไหม Can eat เราจะมารีวิวกันกิน snow นะคะ I will review eat snow. มันก็ไม่อร่อยหรอก มันเหมือนน้ำแข็งอะ ฮะ มันเป็นแบบ โอ้ยเย็น very cold ทุกคน ดูนี่นะ ดู ดู ฮะ เล่นสนุกมากนะ มวนหลายเหล่นผู้เดียว ดู ตั้งกันก็บันเท่าไหร่ มวนแห้ง เล่นเหมือนเด็กเลยอ่ะ สนุกมากค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Happy Life by Rainbow บอกบออกแล้ว วันนี้ลบหกองศานะคะ minus six นะคะทุกคน มาพบกับอีฉัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แองเจิลกันค่ะ Snow Angel ทุกคนค่ะกำลังนั่งเล่นเลื่อนอยู่ กำลังไปแบบช้าๆ
Uh, you need a horse. That's not your horse.
โอ้
Horse.
ทุกคนค่ะกำลังเล่นเลื่อนอยู่ สนุกมาก แต่ต้องระวังให้ดีนะ เดี๋ยวหล่นอ้าวโอ้ยเล่นผู้เดียวก็ม่วนคือกันละจ้ะ มันไม่สไลด์แล้วหิมะมันเยอะเกินไปโอเค I walk.
<laughs> Okay.